เห็นหน้าจอครูนะลูก เห็นหน้าจอครูนะครับ
เห็นครับ
โอเค เสียงชัดเจนไหม
ชัดชัดครับผม
เออ มีดนตรีด้วยได้ใช่ไหมลูก แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ
ครับ
ครับ สอนอยู่ครับผม ครับผม ครับ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ครับ ฮัลโหล ครับผม อ้าว
ครู
วันนี้นะลูกเราเรียนเรื่องหลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพ
ครับ
นะครับ มาดูความลึกลวงตาแบบสามมิติ สามมิติเราก็จะมองเห็นลักษณะเหมือนมันนูนขึ้นเด่นชัดขึ้น
เหมือน
เออ มีความลึกอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าการศึกษาจากภาพบรรยากาศ นะครับ ภาพบรรยากาศหรือภาพทิวทัศน์คือทัศนียภาพที่เกิดขึ้นจากการมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลออกไป นะ คือทัศนียภาพ มองเห็นไกลออกไปเลย ในการแสดง ในการวาดภาพแสดงทัศนียภาพ ผู้วาดต้องการวาดภาพ ให้สิ่งที่อยู่ไกล มักมีสีจางดูไม่ชัดเจน ดูภาพตัวอย่างไปด้วยเลย สิ่งที่อยู่ไกลๆที่เป็นภูเขาอย่างเงี้ย มันจะดูไม่ชัดเจนเพราะถูกถูกชั้นบรรยากาศพวกเมฆพวกฝุ่นพวกละอองอะไรบดบัง นะ เวลาระบายสี สิ่งที่อยู่ใกล้ก็จะชัดเจนดูจากพวกดอกไม้ใบไม้ที่อยู่ด้านหน้าสุด สีก็จะดูเข้มดูชัดเจน และก็สามารถเห็นรายละเอียดได้มากกว่า ที่อยู่ไกลๆ ในการวาดไกลๆแล้วก็อาจจะระบายให้มันเป็นแบบไม่ได้เน้นเป็นดอกไม้ชัดเจน คือเน้นให้เป็นสีแบบ หม่นๆหน่อยเนี่ยดูจากตัวนี้ตัวอย่าง เดี๋ยวนะ อ่า นี่ดูจากตัวนี้ มองเห็นลูกศรครูไหม ฮัลโหล มองเห็นลูกศรครูไหมลูก เห็นเนาะ
เห็นครับ
อ่า นี่ดูจากตัวนี้ เขาจะเป็นไม่ไม่มีรายละเอียดดอกไม้เท่ากับตัวด้านหน้า เขาจะเป็นสีแต้มแต้มแต้มเฉยๆ ถ้าอยู่ด้านหน้าเราจะเห็นรายละเอียดของเส้นใบของกลีบดอกอะไรต่างๆชัดเจน นะ นี่คือหลักการ วาดภาพระบายสีทัศนียภาพ ต่อมาการใช้การทับซ้อน การทับซ้อนจะสร้างความลึกลวงตาให้มากขึ้น นะโดยการนำวัสดุชิ้นหนึ่งวางด้านหน้าวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง เพื่อจัดวางการทับซ้อนวางเหลื่อมให้มองเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งวางอยู่ด้านหน้าและบดบังวัตถุที่ดูเหมือนอยู่ข้างหลังบางส่วน อันนี้เข้าใจไหม ในการวาดอ่ะดูภาพตัวอย่างนี้จะง่ายกว่า เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเหมือนในเนี้ยเราวาดตัวนี้เป็นอยู่ด้านหน้าถูกไหมเป็นดอกไม้ใบไม้ที่เห็นชัดเจนอยู่ด้านหน้าแล้วมันก็จะบดบังพวกภูเขา แต่จะไม่ได้บดบังทั้งหมด อย่างเงี้ยเหมือนต้นไม้มุมซ้ายมือเนี่ยมันก็จะบดบังทางด้านของภูเขา อย่างเงี้ยคือมันวางทับซ้อนกันไปไล่กันไปมันทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น ต่อมาเน้นรายละเอียดและเส้นขอบ การเน้นรายละเอียดและเส้นขอบนะเราสามารถสร้างความรู้สึกถึงความลึกของวัตถุได้ หรือระยะห่างของตำแหน่งวัตถุในภาพโดยการเน้นรายละเอียดของวัตถุที่อยู่ไกลกว่าให้มีน้อยลงและทำให้เส้นขอบเบา มีความชัดน้อยลงส่วนวัตถุที่อยู่ใกล้จะเพิ่มรายละเอียดชัดเจนของเส้นขอบ ดูจากรูป นี่ดวงตาอย่างเงี้ยเห็นป่ะเส้นขอบของเขาเรียกว่าไงขอบตาเขาจะวาดเข้มๆนะเพื่อให้ดูมันดูมีมิติ หรือตรงแรงเงาตรงนี้เขาจะให้ดูเข้มขึ้น แล้วก็จะจางๆออกไปตรงส่วนที่จางออกไปเนี่ยมันจะทำให้มันดูไกลออกไปถ้าส่วนที่มันระบายเข้มๆเนี่ยมันก็จะดูเหมือนมันมีความรู้สึกใกล้เข้ามาความชัดเจนของรายละเอียดมันจะมากขึ้นนะตามนี้นะ ต่อมาการสังเกตขนาดและช่องว่าง การสังเกตได้ว่าวัตถุสองชิ้นมีขนาดและรูปทรงเดียวกัน อันนี้ในกรณีรูปทรงเดียวกันนะแต่จะมีขนาดเท่ากันเมื่ออยู่ห่างจากในระยะที่เท่ากัน แต่เมื่อเลื่อนชิ้นใดชิ้นหนึ่งไกลออกไปจะพบว่าวัตถุชิ้นนั้นเล็กลง ตามนี้เลย นี่ถ้าเราดูวงกลมข้างหน้าสีเข้มสีม่วงเข้มใหญ่สุดเนี่ยเรามองปุ๊บเราก็จะเห็นมันอยู่ข้างหน้าสุดเลย ถ้าเราจะให้อยู่ระยะถัดออกไปมันก็จะเป็นวงกลมเล็กลง แล้วก็มีสีม่วงที่อ่อนลง แล้วก็จะอ่อนลงเล็กลงไปเรื่อยๆจนถึงไกลสุดเลยก็จะเป็นสีม่วงแบบอ่อนๆจางๆเลยเหมือนถูกบดบังอ่ะตามด้วยบรรยากาศชั้นบรรยากาศเหมือนแสดงทัศนียภาพวาดภาพอ่ะ แล้วก็วงกลมก็จะเล็กลงด้วยใช่ไหมอันนี้เราดูมันก็จะเห็นระยะความลึกความใกล้ให้เราเห็นอยู่โอเคนะต่อมาการเล่นกับโครงสร้าง การเล่นกับโครงสร้างก็คือการใช้แสงเงาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นวัตถุนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นโดยสังเกตได้จากเงาทอดผ่านโครงสร้างหุ่นจำลอง ซึ่งเงาจะทอดผ่านบนพื้นผิวของวัตถุความลึกความนูนที่ปรากฏเห็นด้วยสายตา อ่า อย่างเช่นอันนี้เขาวาดกล่องทับซ้อนกัน แล้วก็มีมุมมองในการใช้สีเข้มเพื่อให้ดูว่าสีเข้มเนี้ยมันจะเป็นระยะที่มันลึกกว่าเดิม หรือว่าจะทำให้มันดูเด่นชัดขึ้น อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีเงาพาดผ่านมาเนี่ย ตรงเส้นกลางของวัตถุแต่ละอันเห็นว่าจะมีเส้นพาดผ่านอยู่ มันก็จะทำให้ดูเหมือนเป็นเงาเป็นแสงของ ของเงาที่เป็นกล่องเงาเงาหน่อยอะที่ไม่ใช่เป็นกล่องกระดาษ อาจจะเป็นกล่อง กล่องพลาสติก กล่องกระจกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแสงเงาทอดผ่านออกมา อันนี้คือการเล่นกับโครงสร้างนะ แล้วก็ใช้สีระบายความเข้มเพื่อกำหนดระยะของภาพด้วยนะครับ ต่อมาการใช้มองในตำแหน่งแนวดิ่ง ใช้มองในตำแหน่งแนวดิ่ง อันนี้คือการที่เรายืนอยู่แล้วมองวัตถุที่มันต่ำกว่าเราหรือเตี้ยกว่าเรา โดยการเรามองลักษณะลูกตาก็จะเหลือบลงข้างล่าง ใช่ไหมในการวาดดูรูปภาพคนตัวนี้ที่ยืนอยู่ มองตำแหน่งแนวดิ่ง อันนี้เขาชี้จากจุดสายตาของคนไปที่วัตถุสี่ชิ้น ตรงนี้ ถ้าในการวาดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ในมุมมองของคนเนี้ยที่เขามองจริงๆเนี่ย มันจะเป็นตามภาพตัวอย่างด้านบน วัตถุจริงๆมันจะวางเรียงอย่างนี้ แต่ในการวาดในการมองอย่างเงี้ยให้เราวาดลักษณะในแนวนี้ คือจุดสายตาในแนวดิ่งแนวต่ำนะครับ ต่อมาหลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพอีกอันหนึ่งก็คือเราจะใช้ลักษณะขนาดของวัตถุที่มีขนาดใหญ่ไปหาเล็กต่างกัน อย่างเช่นวัตถุที่อยู่ใกล้เรา มันก็จะใหญ่ขึ้น วัตถุที่อยู่ไกลเราออกไปมันก็จะเล็กลงไป จะทำให้เกิดภาพลวงตาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวครูมาลองวาดให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อน เดี๋ยวเรียนเรียนไปก่อน เดี๋ยวครูจะสรุปวาดให้ดู ต่อมานะ ขนาดความชัดสีของวัตถุและการวางจะช่วยให้เห็นความลึกลวงตาขึ้น อันนี้ก็ดูจากภาพสามมิติตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นสองมิติถูกไหมที่เป็นสี่เหลี่ยมอันแรกกับสามเหลี่ยมอันนี้
ใช่ครับ
เออ จะเป็นสองมิติ อ่าต่อลูก ถ้าเราจะให้เป็นสามมิติแล้วก็กำหนดความหนา ของตัวกล่องเข้าไปของตัวสามเหลี่ยมเข้าไป เราก็จะได้ความหนาออกมาความลึกลวงตาออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาดูการวาดอีกทีว่าเป็นยังไงอ่ามาดูการวาด การวาดแสดงทัศนียภาพแบบจุดเดียว แบบจุดเดียวก็คือมุมมองมุมเดียวใช้จุดรวมสายตาเพียงจุดเดียว อย่างกล่องสี่เหลี่ยม อย่างนี้ขั้นที่หนึ่งที่เขาเขียนไว้รูปร่างรูปทรงทั่วไปของด้านหน้ากล่องสี่เหลี่ยมลูกบาศก์จะเป็นอย่างนี้นะ คือเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลย พอขั้นที่สอง ให้เราลากเส้นจากมุมทั้งสอง ไปยังขอบด้านบน จนเกิดจุดตัดเหนือภาพก็จะจะลักษณะคล้ายบ้านเนี่ยคล้ายหลังคาบ้าน พอมาขั้นที่สามปุ๊บ ลากเส้นขนานกับขอบบน ผ่านจุดตัดโดยสมมุติว่าเป็นเส้นระดับสายตา ตัวตรงนี้ เส้นตรงนี้แนวนอนที่ตัดบนหลังคาเนี่ยเขาให้เป็นเส้นระดับสายตา คือจุดรวมสายตา ต่อมาการวาดขั้นที่สี่นะลากเส้นขนานระหว่างเส้นระดับสายตา ตรงขอบของลูกบาศก์ จะเห็นพื้นผิวด้านบนกล่องตัดกับขอบอย่างชัดเจน นะอันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวครูลองวาดให้ดู เดี๋ยวดูสไลด์ไปก่อน ขั้นตอนวาดภาพสามวิธีเมื่อกี้พอเราวาดออกมาปุ๊บ ภาพที่เสร็จสมบูรณ์จะออกมากลายเป็นภาพ แบบภาพที่สามอันนี้ คือเสร็จสมบูรณ์เราจะเห็นลักษณะเหมือนเรามองแล้วมัน ทะลุลึกเข้าไป มันจะทำให้ภาพดูมีมิติกว่าวาดสี่เหลี่ยมธรรมดา ต่อมาทัศนียภาพสองจุด สองจุดคือจุดรวมสายตาสองจุดคืออยู่สูงกว่ากล่อง แล้วก็อยู่ต่ำ ต่ำกว่าระดับสายตากับสูงกว่าระดับสายตา นะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังดูภาพเธออาจจะยังไม่เข้าใจ ต่อมาเป็นการวาดภาพระดับสายตาเหมือนกัน นะเดี๋ยวครูมาวาดให้ดูสรุปตอนท้าย อันนี้ก็วาดภาพคนจากจุดรวมสายตาเหมือนกัน อ่าอันนี้ก็คือการวาดภาพ เส้นระดับสายตาที่ให้เหมือนกับว่าเรามองจากมุมนึงแล้วเราเห็นว่าจริงๆคนมันตัวเท่ากันแต่ว่ายืนอยู่ห่างกัน ยืนอยู่ลึกกว่ากับยืนอยู่ใกล้กว่าเรากับไกลกว่าเราอย่างเงี้ยลักษณะระดับสายตาจะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือจุดรวมสายตาการให้แสง จากจุดรวมสายตา การแรงเงาการอะไรอย่างเงี้ยให้แสงเงา มันจะดูสมจริงมากยิ่งขึ้น อ่าเดี๋ยวเรามาดูวันนี้เดี๋ยวครูขอเปิดนี่ก่อน อืม แป๊บหนึ่ง เอา แป๊บนะ เอากูจะหาวิธีนั่นกระดานใหม่แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค อ่า ยังอยู่นะลูก ฮัลโหล คณิตสอนเออ
ครับ
เอามาดูการวาด จะให้ง่ายๆ เอาสมมุติตัวอย่างที่เมื่อกี้บอกกล่องสี่เหลี่ยม ครูเปลี่ยนสีก่อน กล่องสี่เหลี่ยม เอาปากกาหนาหน่อยจะได้เห็น อ้าว กล่องสี่เหลี่ยม อย่างนี้ เอาเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก่อน ที่เมื่อกี้เขาบอกว่า จุดรวมสายตา สมมติครูให้จุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม จุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้ เราก็ลากเส้นขึ้นไป ผ่านจุดรวมสายตานะ ทุกเส้นต้องผ่านจุดรวมสายตา จุดรวมสายตาคือเส้นนี้ มันจะต้องจัดผ่านจุดตรงนี้ คือจุดรวมสายตาของเรา อ่ะครูวาดเป็นลูกตาไว้ อ่ะ จุดรวมสายตา ตรงนี้ แล้ววิธีวาดที่บอก เราก็จะสร้างจุดตัด จากตรงนี้ ก็ได้ แค่นี้ มันก็จะดูเป็นกล่องที่มันลึกออกไปแล้ว ง่ายๆ มันก็จะกลายเป็นกล่องที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยดูมันลึกออกไปในแนวนี้ โอเคไหม หรือถ้าเราจะวาดจุดรวมสายตา ให้ไปอยู่ทางฝั่งทางโน้น สมมติจุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้ จุดรวมสายตาอย่างนี้ เราก็จะต้องลากเส้นทุกอย่างผ่านทางจุดรวมสายตาทั้งหมด นะ มันก็จะได้มาเป็น ครูใช้สีดำแล้วกันเนาะ มันก็ได้เป็นแบบนี้ถ้าเราเอาจุดตัดอยู่ตรงนี้ เมื่อเราวาดออกมาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ครูระบายเข้มๆขึ้นก่อน เอา อ่า โอเคไหม มันก็จะกลายเป็นลักษณะกล่องที่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราวาดเองเนี่ย บางทีมัน มันจะไม่เหมือนกับเราลากเส้นสายตาไง ถ้าเราลากเส้นระดับสายตาเราจะ ได้ของที่มันสมจริงมากยิ่งขึ้น อย่างระยะใกล้ไกลเหมือนกัน สมมติตัวอย่างระยะใกล้ไกลครูวาดเป็นสมมติตรงนี้ เป็นจุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้ จุดรวมสายตานะอยู่ตรงนี้ ในการวาดเราก็ลากเส้นออกมา ทุกอย่างจะต้องมาจากจุดรวมสายตาทั้งหมด อ่าสมมติครูวาดอย่างนี้ อุ้ย อ่า วาดอย่างนี้ อันนี้สมมติครูอาจจะให้เป็น เป็นทางรถไฟก็ได้เอาสมมติ สมมติ เป็นทางรถไฟอ่ะ เราก็ต้องไล่จาก มุมมองจากลึกๆ มันจะมองความถี่มากขึ้น พอมาอยู่ ใกล้เราปุ๊บ มันก็จะออกห่างลง อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดสมมติคุณจะวาดด้านข้าง ด้านข้างเป็น
ต่อไป
เออ อย่างเงี้ย แค่นั้นเอง อ่า สมมติเป็นเสาไฟก็ได้ ก็วาดไป เราก็วาดไป วาดไป เนี่ย อย่างเงี้ย แค่นั้นเอง อ่า สมมติ เนี่ย แค่นี้ มันก็ระดับสายตา ใช่ไหม อ่า อีกข้างหนึ่ง เป็นต้นไม้ เราก็วาดอย่างนี้ไป สมมติตอนนี้เป็นต้น ครูเปลี่ยนสีดำดีกว่า ทำไมไม่เป็นสีดำให้ อ่า สมมติว่าต้นไม้ใช่ไหม เราก็วาดไปลำต้น ก็จะอยู่ห่างออกมามากขึ้น แล้วเราก็จะมีพุ่มไม้ใช่ไหม เราก็วาดไปเลยพุ่มไม้ มันพุ่มไม้อยู่อย่างนี้ เราก็วาดไปอย่างนี้ อ่า โดยคร่าวๆ โอเคไหม เมื่อจะมาจากจุดรวมสายตาหนึ่งจุด อืม แค่นั้นเอง โอเคไหม
นะครับ
เออ ประมาณนี้เนาะ ในการวาดภาพทัศนียภาพ มันก็จะมีประมาณนี้ ใครเข้ามาเพิ่มบ้างเอ่ย เอกมล
ฉัตรฤดีค่ะ
ฉัตรฤดี เอกมล เอกมลป่ะ เอกมลมายัง
เอกมลมาแล้วครับ
เออ ฉัตรฤดีเข้ามาตอนไหนเนี่ย
เข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โห เข้ามาเมื่อกี้ ทันครูสอนไหมเนี่ย
ไม่ทันนะครู
เออ เดี๋ยวส่งคลิปย้อนหลังไปให้ แล้วคณิตศาสตร์ด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปทำไมเมื่อกี้คณิตไม่ได้เข้าอ่ะลูก
เมื่อกี้ไปธุระค่ะ
อืม เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ อ่า เปิดกล้องหน่อยลูก โชว์หน้าโชว์ตาหน่อย ครูบันทึกการสอนไว้อยู่ เออ เพื่อนจะได้รู้ว่าเราเข้าเรียน เอกมล ฉัตรฤดี เปิดกล้องหน่อยครับ อ้าวเงียบเลย ฉัตรฤดียังอยู่ไหมเอกมลยังอยู่ไหม อ้าว ไม่เปิดกล้องไม่เช็คชื่อให้นะ
ไม่มีใครอยู่เลย
อุตส่าห์เขียนชื่อไปแล้วนะไม่เปิดกล้องไม่เช็คชื่อนะครับ อ้าวเงียบจริงๆแฮะ แสดงเปิดกล้องแล้วเดินหนีไปไหนเหรอ อ้าว ไม่ตอบจริงๆด้วยแฮะ เออโผล่มาแล้วหนึ่ง เหลือฉัตรฤดีคนเดียวเลย ฉัตรฤดียังอยู่ไหมลูก เออ แม่
ผมหนูมันยังเปียกอยู่เลยครู
เอาเปียกแล้วมันเป็นไรแล้ว
มันไม่นี่อ่ะ
มันไม่สวยว่างั้น เอออ่า เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้นะแล้วไปตามดูเอานะ
ครับ
โอเค โอเคสัปดาห์นี้แค่นี้แหละลูกเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คณิตคณิตดูเยอะๆนะลูกงงอยู่เหมือนกันนะพยายามดูให้เข้าใจเดี๋ยวคราวหน้าจะมาลองทำแบบ
ครับ
แบบฝึกหัดดู โอเคครับสัปดาห์นี้แค่นี้แหละลูกสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ